สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคิดจะมาทำรีวิวไอเทมที่เกี่ยวกับเส้นผมของคิดก็คือยี่ห้อ mise en scene นั่นเอง นอกจากนี้คิดยังจะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ3 trick ในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของเราเทคนิคหยุดผมเสียของคิดเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือเราควรจะชะล้างผมให้ทั่วหนังศีรษะก่อนนะครับก่อนที่จะสระผมอย่างจริงจังเพราะว่าระหว่างที่เราชะล้างเนี่ยเราก็จะได้ล้างฝุ่นหรือสิ่งสกปรกออกไปด้วย เทคนิคที่2ก็คือการสลับใช้แชมพูยี่ห้ออื่นๆบ้างนะครับเพราะว่าการที่เราใช้แชมพูยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดิมตลอดเนี่ยมันทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยมันเกิดการเคยชินนะครับ เทคนิคที่3ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันเนี่ยนั่นก็คือเทคนิคการชโลมเทคนิคเนี่ยก็คือการฉีดแชมพูลงบนมือนะครับแล้วก็ขยี้ให้เกิดฟองก่อนที่จะไปสระกับหนังศีรษะของเราโดยตรงนะครับเพื่อเป็นการถนอมเนาะศีรษะของเราไม่ให้มีการระคายเคืองมากนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับกับ mise en scene Perfect Serum Original Shampoo นะครับเขาเขียนว่า Intense Nutrition with 7x Perfect Oil นั่นก็คือเขาเคลมมาว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดบำรุงจากน้ำมันดี 7 ประเภทนะครับมันจะทำให้ผมที่เสียของเราเนี่ยกลับมานิ่มสุขภาพดีได้เหมือนเดิมแล้วที่คิดชอบสุดๆเลยนะครับสำหรับการใช้2ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาเคลมมาว่าสามารถใช้ทำความสะอาดผมได้สะอาดถึง 99.30% แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นเงาอะเนาะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้องก็คือคิดใช้จริงๆนะเหลือแค่นี้เองเนี่ยยาสระผม จุ๊บๆครีมนวดก็เหลือพอๆกันเท่าๆนี้นะครับ เรามาอ่านวิธีการใช้กันดีกว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ลูบไล้ให้ทั่วเส้นผมและหนังศีรษะหลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกให้ล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะครับ ถ้าเราดัดผมอะครับคิดแนะนำนะว่าไม่ควรสระผมด้วยน้ำอุ่นนะ อาจจะแบบขัดแย้งกับการที่เขาบอกให้ทำมาหน่อยแต่มันเป็นเทคนิคของใครของมันนะเนาะ คำเคลมหน้าเว็บอันนี้คิดเอามาจากเว็บไซต์ของเขาเองเลยนะครับ 1. ปัญหาเส้นผมพันกัน คิดรู้สึกว่า โอเคแก้อยู่นะเส้นผมพันกันเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนผมมันนะครับถ้าเราผมมันมากๆเนี่ยเส้นผมมันจะเกาะเป็นก้อนนะเนาะก็ถือว่าใช้ได้ ปัญหาเส้นผมแตกปลายอันนี้คิดรู้สึกว่า ส่วนตัวที่คิดใช้เองในระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ดีอยู่แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมคิดเนี่ยมันสั้นมากนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดว่าเฮ้ยจากผมแตกปลายมากๆมันดีขึ้นขนาดไหนโดยส่วนตัวคิดไม่ค่อยมีปัญหาในด้านนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยเห็นผลชัดเท่าไหร่นะครับปัญหาเส้นผมหยาบก้านแล้วก็ปัญหาเส้นผมชี้ฟูที่เขาบอกว่าจะช่วยแก้ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมของคิดเนี่ยเรากัดเคยกัดเคยดัดเคยนู่นนี่นั่นมาแล้วมันก็เลยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างแย่มากนะครับแต่ว่าเจ้า mise en scene 2ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยจริงๆนะในเรื่องของความหยาบกร้านชี้ฟูดีขึ้นแต่ที่เห็นหลักๆชัดๆเลยนะครับแล้วเขาเคลมมาด้วยเนี่ยก็คือยืดหยุ่นชุ่มชื้นนะครับเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ขาดความเงางามสิ่งที่คิดรู้สึกว่าใช้2ตัวนี้แล้วก็เห็นผลชัดที่สุดเลยจริงๆก็คือเรื่องของการที่ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมันมีความเงางามนะเพื่อนๆเห็นไหมคิดรู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ยแล้วผมเรามันมีความเงาอะ เงาสวยจริงๆแล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วยนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมแบบเฮ้ยแค่แชมพูฉันจะเอามารีวิวเหรอคิดรู้สึกว่าคิดใช้แล้วผมของคิดอ่ะมันเงาสวยขึ้นจริงๆแล้วก็มีน้ำหนักขึ้นจริงๆนะครับเลยอยากเอามาบอกต่อกับยี่ห้อดีๆจากเกาหลีในวันนี้นะคะหาซื้อได้ตามวัตสันนะครับ ไอเทมอีกตัวหนึ่งที่คิดชอบเหมือนกันในวันนี้กันเลยดีกว่ากับตัวนี้ อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ mise en scene Perfect Serum Water นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บางที่สุดในทุกตัวนะครับจริงๆมันจะมีสูตรดอกกุหลาบดอกแดงดอกชมพูสีเหลืองอะไรต่างๆมากมายแต่คิดหยิบตัวนี้มาใช้เพราะมันมีความ watery แล้วก็เบาบางที่สุดเหมาะกับผมที่มันๆของคิดนะครับแล้วก็หัวมันหน้ามันแล้วถ้ายังผมเรายังจะมันอีกเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาตัวที่บางที่สุดมาใช้แล้วกันนะครับ โดย hair serum ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าเขาให้ความชุ่มชื้นมากกว่าสูตรเดิมถึง200 เท่าแล้วก็ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะครับ blah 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 น้ำมันสารบำรุงต่างๆ7ชนิดเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยมันไม่ได้มีความมันจ๋าแต่มันจะเป็นการบำรุงผมให้มีความชุ่มชื้นนะครับในอากาศร้อนสัมผัสของบ้านเราเนี่ยหนังศีรษะมันจะยิ่งผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นถ้าผมของเราไม่มีความชุ่มชื้นนะตัวเนี้ยถือว่าแก้ปัญหาได้ดีทีเดียวในการให้ผมมีความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็รักษา balance ของหนังศีรษะนะครับวิธีการใช้ตัวนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างจาก oil บำรุงผมทั่วไปยี่ห้ออื่นๆหน่อยเพราะว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับเขาจะให้ใช้เวลาที่ผมของเราเนี่ยหมาดๆแล้วก็ไดร์ผมนะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายมากก็คือใช้ลงบนผมที่แห้งนะครับสามารถลงได้ตลอดแล้วก็เติมได้ตลอดระหว่างวันเลยเดี๋ยวคิดจะมาลองใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับบีบลงมาเนื้อก็จะเป็นเนื้อใสๆนะครับ คิดอะชอบวอร์มตรงมือก่อน แล้วค่อยเหมือนมาสางผมเนาะ กลิ่นก็จะหอมนะครับส่วนตัวคิดใช้แล้วบริเวณที่ผมโดนหน้าเนี่ยก็จะไม่เป็นสิวนะแต่ทางที่ดีเราอย่าให้มันโดนหน้าดีกว่าอะไรที่มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์สำหรับหน้านะครับถ้าเราเป็นคนที่ผมโดนหน้าบ่อยๆแล้วหน้าผิวแพ้ง่ายเนี่ยมันก็จะทำให้ สิวขึ้นง่ายนะ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมพอเราลงน้ำมันลงไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นมาเลย แล้วก็ผมเนี่ยมันจะเงาขึ้น เข้มขึ้น สวยงามขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวไอเทมบำรุงผมสั้นๆของคิดในวันนี้เจ้า 3 ตัวนี้กับยี่ห้อดัง mise en scene ที่คิดใช้เป็นประจำนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ติชมยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้คิดด้วยนะสำหรับรีวิวผม mise en scene ของคิดในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย